อาชีพใกล้ตัวมีอยู่ทั่วไป
เราพบเห็นได้มากมายนานา
คุณครูคุณหมอ พ่อครัวแม่ค้า
พยาบาลชาวนาทำมาหากิน
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล1/2และผู้ปกครองทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับคุณครูเหมียวและคุณครูออมอีกเช่นเคยนะคะ คุณครูออมคะคลิปนี้เราจะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องอะไรคะคุณครูออม
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยเรื่องอาชีพในฝันค่ะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ คุณครูออมคะคลิปนี้มีเนื้อหาสาระการเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ คุณครูออม
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องอาชีพและหน้าที่ของแต่ละอาชีพค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะคือ 1. นักเรียนสามารถบอกชื่ออาชีพที่รู้จักได้ค่ะ 2. นะคะ นักเรียนสามารถบอกหน้าที่ของแต่ละอาชีพได้ค่ะ
คุณครูออมคะ ตอนเด็กๆ คุณครูออมอยากเป็นอาชีพอะไรคะคุณครูออม
ค่ะตอนเด็กๆนะคะ คุณครูออมอยากเป็นคุณครูค่ะ แล้วคุณครูเหมียวล่ะคะ ตอนเด็กๆอยากทำอาชีพอะไรคะ
ค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ คุณครูเหมียวก็อยากเป็นนางพยาบาลค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆล่ะคะ โตขึ้นเด็กๆอยากเป็นอะไรคะ
เด็กๆ คะ เรามาเรียนรู้กันค่ะ ว่ามีอาชีพอะไรบ้าง และแต่ละอาชีพนะคะ มีหน้าที่อย่างไรค่ะ
อาชีพหมายถึง การทำงานของแต่ละบุคคลในสังคม เมื่อทำไปแล้วก็จะได้ผลตอบแทน หรือรายได้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตค่ะเด็กๆ คุณครูจะยกตัวอย่างอาชีพให้เด็กๆรู้จักนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง และแต่ละอาชีพมีหน้าที่อย่างไรค่ะ
คุณครูนะคะ มีหน้าที่สอนหนังสือเด็กๆที่โรงเรียนค่ะ คุณหมอมีหน้าที่รักษาคนเจ็บป่วย เป็นไข้ไม่สบาย นางพยาบาลนะคะ มีหน้าที่ดูแลคนไข้ และช่วยคุณหมอในการรักษาผู้ป่วยค่ะ ตำรวจนะคะ มีหน้าที่จับโจรผู้ร้าย ทหารมีหน้าที่ปกป้องรักษาความปลอดภัยของบ้านเมือง ชาวนานะคะ มีหน้าที่ปลูกข้าวไว้ให้เรากินค่ะเด็กๆ ชาวสวนนะคะ มีหน้าที่ปลูกผักผลไม้ทำสวนค่ะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ มีหน้าที่ขายของที่ตลาดหรือว่าร้านค้าค่ะเด็กๆ ช่างตัดผมนะคะ มีหน้าที่ตัดผมตกแต่งทรงผมนะคะ และออกแบบทรงผมค่ะ มีทั้งชายและหญิงนะคะ ชายเรียกว่า barber ส่วนหญิงนะคะเรียกว่าร้านเสริมสวยค่ะ พนักงานดับเพลิงนะคะ มีหน้าที่ดับเพลิงเวลามีเหตุเพลิงไหม้และช่วยชีวิตผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้ค่ะ นักร้องนะคะมีหน้าที่ร้องเพลงมีหลากหลายแบบนะคะ เช่น ป๊อป ร็อก คูสติก แจ๊ส เป็นต้นค่ะ และพ่อครัวหรือเชฟนะคะ มีหน้าที่รับผิดชอบในการทำอาหารในร้านอาหารหรือว่าโรงแรมค่ะเด็กๆ
เด็กๆ คะ อาชีพแต่ละอาชีพล้วนมีความสำคัญ มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไป คนที่จะประกอบอาชีพนั้นๆ ต้องมีความชอบในอาชีพของตนเองที่เลือกนะคะ เด็กๆ ล่ะคะ โตขึ้นอยากเป็นอะไรกันบ้าง ถ้าเด็กๆ อยากจะประกอบอาชีพอะไร อยากเป็นอะไร เด็กๆ ต้องตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณครู รับรองว่าถ้าเด็กๆ โตขึ้นเด็กๆ จะมีอาชีพที่ตัวเองใฝ่ฝันแน่นอนเลยค่ะ
คุณครูออมคะ คลิปนี้เราพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ คุณครูออม
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องชื่ออาชีพและหน้าที่ของแต่ละอาชีพค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีใบงานในหน่วยอาชีพในฝันมาให้เด็กๆได้ทำนะคะ ใบงานของเรามีอยู่ด้วยกัน2ใบงานนะคะ ใบงานแรกให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพอาชีพกับเงาให้ถูกต้อง แล้วระบายสีให้สวยงามค่ะใบงานที่2นะคะ ให้เด็กๆกากบาททับภาพสิ่งของที่ไม่สัมพันธ์กับอาชีพ ภาพด้านบนค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอบอกคุณครูว่าโตขึ้นนะคะเด็กๆอยากเป็นอะไร ส่งในกลุ่มไลน์ห้องเรียนนะคะ และทำใบงานที่ได้รับมอบหมายด้วยนะคะเด็กๆ
ค่ะฝากเด็กๆทบทวนความรู้ที่ได้เรียนรู้ในคลิปนี้ด้วยนะคะ
และอย่าลืมส่งงานนะคะ
ค่ะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูเหมียวและคุณครูออมในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย